สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องน้องหมูพรีเมียมนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมูพรีเมียมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ช่องน้องหมูพรีเมียมก็สิพาพี่น้องมาเพาะขึ้นฉ่ายนะครับ เพาะเมล็ดต่างสายนะครับ เมล็ด ต่างสายใส่ฟองน้ำนะพี่น้องใส่ไฮโดรโปนิกเด้อพี่น้อง ก็ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้อง ก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์แล้วก็ฟองน้ำครับ ฟองน้ำที่เราใส่เพาะไฮโดรโปนิกนี่แหละครับ ถาดเพาะครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับ สไตล์บ้านๆนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่าครับพี่น้อง น้ำเปล่าเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์จะเป็น เม็ดเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ เมล็ดพันธุ์เป็นเม็ดเล็กๆนะพี่น้องเมล็ดแต่ต่างสายนะครับ เดี๋ยววิธีเพาะของผมก็คือบ่ได้แช่น้ำเด้อพี่น้องบ่ได้แช่น้ำบ่ได้แช่น้ำอุ่นข้ามคืนข้ามหยังเด้อครับพี่น้องก็แค่ เอาน้ำใส่ฟองน้ำแล้วก็ ให้ชุ่มๆแล้วก็เอาเมล็ดหยอดหยอดหยอดไว้เลยนะครับ ผ่านไป7มื้อก็งอกครับพี่น้องบ่ต้องไปแช่น้ำนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเด้อครับ เพื่อ ผู้ใดที่จะสนใจในวิธีนี้นะครับ เพราะว่าการเพาะมีหลายวิธีนะครับ เดี๋ยว บ่เว้าหลายนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเฮ็ดกันเลยครับผม ครับพี่น้องก่อนอื่นเราก็เอา ถาดเพาะมานะครับ เอาฟองน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาไว้ใส่นะครับ ใส่ข้างในไว้แล้วแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ นี่ครับเมล็ดจะเป็นแบบนี้ครับ เมล็ดขึ้นฉ่ายจะเป็นแบบนี้เด้อครับ เมล็ดหรือผักต่างสายบ้านเฮาล่ะครับ เป็นเมล็ดน้อยๆนะครับ แล้วเราก็อันดับแรกเราก็เอาน้ำใส่เด้อพี่น้อง น้ำใส่แล้วนวดฟองน้ำครับ พอซะก่อนครับ แล้วเราก็ เอามือนวดนวดนวดให้มันดูดน้ำนะครับ ฟองน้ำดูดน้ำก่อนนะครับพี่น้อง ดูดน้ำหลายแล้วครับ เดี๋ยวน้ำบ่พอเราก็เอาน้ำใส่ใหม่นะครับ ใส่จนนวดให้ฟองน้ำดูดน้ำเบิดนะครับ นวดจนนิ่มหมดแล้วครับ สังเกตนะครับ ตรงที่ขาวๆอยู่นี่น้ำยังบ่ดูดนะครับ ฟองน้ำยังบ่ดูดน้ำนะครับ คือยังบ่เปียกนะครับหน้าฟองน้ำยังบ่เปียก เราต้องนวดไปจนหน้าฟองน้ำเปียกนะครับ เอาน้ำใส่ครับ บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเอาจักครึ่งฟองน้ำเราก็นวดนวดนวดไปก่อนครับ ถ้าเราใส่หลายจน เสมอฟองน้ำมันจะ เวลาเราเอาเมล็ดใส่มันจะลอยออกนะครับ เริ่มโอเคแล้วครับเดี๋ยว ยังแห้งอยู่ครับตรงนี้ยังแห้งๆอยู่ครับแบบนี้ครับคือยังบ่ดูดน้ำนะครับ นวดจน ฟองน้ำบ่มีสีขาวนะครับ เหมือนดูดน้ำหมดเลย ครับเริ่มดูดน้ำไปแล้วครับ แบบนี้ได้ที่แล้วครับ ฟองน้ำเปียกไปแล้วครับ ครับหลังจากนั้นเราก็เอาตะเกียบมาได้ครับพี่น้อง ของผมใส่ตะเกียบนะครับ ตะเกียบมาแล้วก็ แตะน้ำครับตะเกียบแตะน้ำเปียกๆจักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เทเมล็ดใส่ถาดหรืออิหยังภาชนะถ้วยแก้วอิหยังก็ได้ครับ แล้วก็แตะลงสิครับ นี่ครับ เมล็ดมันจะติดขึ้นมาสิครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ เราก็ เอาใส่ในช่องกากบาทของเรานี่แหละครับมันจะเป็นก้อนไปก้อนมันนี่ครับเห็นบ่ครับ แตะลงซื่อครับบ่ต้องเอาไปใส่ในกากบาทเด้อครับพี่น้อง เกิดขึ้นกันครับ บ่จำเป็นจะต้องเอาไปใส่ในช่อง นี่ครับ ง่ายๆครับ แตะน้ำแล้วก็มาแตะเมล็ดแล้วก็ไปวางฟองน้ำเลยครับ นี่ครับ แตะประมาณ 7-10 เมล็ดนะครับบ่ต้องหลายเกินนะครับ ถ้ามันหลายเกินมันจะแบบ เวลางอกก็คือเราต้องได้ถอนทิ้งครับเวลาเราจะลงปลูกในกล่องในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เพราะว่ามัน เยอะเกินแล้วมันจะต้นบ่ใหญ่นะครับมันจะทำให้ต้นเล็กนะครับแย่งหมายถึง บอกง่ายๆก็คือมันแย่งอาหารกันแล้วครับ แล้วก็เบียด แออัดนะครับ บ่ค่อยใหญ่ แต่ผมใส่ขนาดนี้ผมก็ยังได้ถอนทิ้งนะครับ ครับทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แตะไปนี่นะครับใส่หม่องกากบาทซ่องไปซ่องมันนี่นะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม แตะไว้แบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็คือหลังจากที่เราเพาะเสร็จนะครับ ลงเมล็ดเสร็จเราก็เอาฟอกกี้นะครับฟอกกี้ที่เป็นสีดน้ำเรานี่แหละครับสีดพรมเมล็ดนะครับ ให้เปียกนะครับเปียกให้เปียกให้ชุ่มนะครับ ให้เมล็ดชุ่มนะครับ ครับแค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วก็หลังจาก ที่เราเพาะเสร็จนะครับวันสองวันเราก็เอาฟอกกี้นะครับมาสีดอีกครั้งนะครับเพื่อบ่ให้หน้าฟองน้ำแห้งนะครับ ถ้าหน้าฟองน้ำแห้งเมล็ดจะบ่งอกนะครับ แล้วก็คอยหมั่นดูน้ำนะครับน้ำอยู่ตรง ถาดนะครับ ให้อยู่ประมาณบ่ต้องเพียงฟองน้ำนะครับพี่น้อง ให้เลยครึ่งฟองน้ำมันนิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่บ่โดนแสงแดดนะครับ วางไว้ในบ้านก็ได้ครับบ่ถึกแดดบ่ถึกฝนนะครับเวลายกก็ให้ระวังนะครับเพราะว่าถ้าเรายกไปแรงๆมันจะน้ำก็จะกระเพื่อมมาถึงเมล็ดนะครับเมล็ดจะลอยออกจากตรงที่เราวางไว้นะครับ เมล็ดอาจจะมาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำแรงน้ำซัดนะครับ ครับมีเท่านี้แหละครับการเพาะผักแบบวิธี บ้านๆธรรมดานะครับง่ายๆนะครับบ่ต้อง ไปหยอดเข้าใน ช่องนะครับเราวางแบบนี้ก็เกิดขึ้นกันครับงามเหมือนกันครับ ก็ประมาณอีก7มื้อนะครับ เมล็ดจะงอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า หลังจากที่เมล็ดเริ่มงอกผมจะมาอัปเดตเป็น อีกทีหนึ่งนะครับแล้วจะว่าจะเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับใครมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำนะครับ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับพรมน้ำนะครับถ้าหน้าฟองน้ำแห้งนะครับหมั่นมาเบิ่งทุกมื้อนะครับอย่าให้น้ำขาดนะครับขอบคุณครับ